สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการเงินที่ต้องรู้นะคะ วิธีการออมเงินที่ถูกต้องฉบับคนออมเงินไม่อยู่ หลายคนมีความพยายามที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เพื่อเก็บออมไว้ใช้จ่ายในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นออมเพื่อใช้ในการท่องเที่ยว ค่ารักษาพยาบาลยามฉุกเฉิน ซื้อบ้าน ซื้ออสังหาหรือวัตถุประสงค์อื่นๆ ก็มีแผนออกมาที่แตกต่างกันออกไปตามจำนวนเงินที่ต้องการนะคะสำหรับบทความนี้ก็จะนำเสนอวิธีการออมเงินที่ไม่ว่าใครก็สามารถทำตามได้เพียงนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับการเงินของคุณ และก็ใช้ความมีวินัยในการออมของตนเองนะคะ เพื่อให้สามารถออมเงินได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ การสร้างวินัยในการออมให้กับตัวเองสำหรับคนที่ออมเงินไม่อยู่ มักเกิดจากการวางแผนการออมที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนหรือขาดวินัยทางการออม เมื่อแบ่งเก็บไปแล้วก็ยังนำส่วนนั้นมาใช้อีก การสร้างวินัยการออมจึงเป็นเรื่องที่ควรมีและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อทำให้ยอดเงินออมของเราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ โดยสามารถทำได้ดังนี้นะคะ การตั้งเป้าหมายการออมให้ชัดเจน โดยการเริ่มต้นวางแผนการออมเงินของคุณ ว่าเป้าหมายการออมคืออะไร ซึ่งจะช่วยกำหนดระยะเวลาการออมให้คุณได้ การออมระยะสั้นคือตั้งแต่ 0-2 ปีสำหรับเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศหรือซื้อของที่ราคาแพงเพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน หรือการออมระยะกลางระยะเวลา 2-10 ปีนะคะสำหรับเป็นเงินต้นในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ดาวน์รถหรือเพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจหรือเริ่มต้นธุรกิจนะคะ การออมระยะยาวระยะมากกว่า 10 ปี เพื่อเป็นเงินในอนาคตหลังเกษียณหรือเพื่อการศึกษาของลูกในอนาคตนะคะ นอกจากนี้การตั้งเป้าหมายการออมยังช่วยให้เราทราบถึงยอดเงินที่จะต้องแบ่งเก็บในแต่ละเดือน ว่าควรจะแบ่งเก็บในจำนวนเงินเท่าไร ถึงจะทำให้คุณได้ยอดเงินตามแผนการออมที่วางไว้นะคะ การสร้างวินัยให้ตัวเอง นอกจากการมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว ข้อที่ 2 คือต้องตั้งใจทำอย่างต่อเนื่องนะคะ การออมเงินในระยะแรกหลายคนมักจะพบปัญหาของการออมไม่อยู่ ด้วยการนำเงินออมออกมาใช้ทีละนิดจนหมดไปในที่สุด นอกจากขาดวินัยในการเก็บออมที่หนักแน่นแล้ว ดังนั้นจึงควรเริ่มสร้างวินัยทางการออมที่มีประสิทธิภาพก่อนด้วยการทำอย่างเคร่งครัด และทำอย่างต่อเนื่อง เช่น เมื่อตั้งใจจะออมเงินแต่ละเดือนจำนวน 3,000 บาทแล้ว ก็ควรทำเป็นประจำทุกเดือนเพื่อให้เกิดความเคยชินของการออมขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องหักห้ามใจการนำเงินออมออกมาใช้ ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีวิธีที่ช่วยให้คุณออมเงินได้ง่ายๆ นั่นก็คือการเปิดบัญชีเงินฝากประจำนะคะ เพราะจะไม่สามารถถอนออกมาใช้ก่อนได้ อีกทั้งยังมีดอกเบี้ยเงินฝากที่เปรียบเสมือนรางวัลในการออมอย่างมีวินัยให้อีกด้วย และคุณอาจจะตัดเงินจากบัญชีประจำวันออกมาออมไว้โดยอัตโนมัติในแต่ละเดือน เพื่อให้คุณขยับเข้าใกล้เป้าหมายได้ในทุกๆเดือนนะคะ แล้วเราจะออมอย่างไรให้ยั่งยืน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งถอดใจนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย จะต้องทำให้ในแต่ละวันทำสม่ำเสมอ เพราะความยุ่งยากที่ต้องมาจดค่าใช้จ่ายลงในสมุดอยู่ตลอดเวลา แต่การทำบัญชีรายรับรายจ่ายนั้นสำคัญต่อการออมอย่างแน่นอน และในปัจจุบันมีแอปพลิเคชันที่ช่วยในการทำรายรับรายจ่าย ที่คุณไม่ต้องปวดหัวไปกับการจดบันทึกลงสมุด แถมยังแสดงสถิติและค่าเฉลี่ยการใช้จ่ายของคุณได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย บัญชีรายรับรายจ่าย ดูว่าพฤติกรรมการใช้เงินในชีวิตประจำวันของคุณเป็นอย่างไร และผลลัพธ์ของการทำบัญชีนี้จะบอกความสามารถในการออมเงินของคุณว่า เงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนั้น สมเหตุสมผลกับเงินที่แบ่งไปหรือไม่ ถ้าทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วพบว่าเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่พอใช้ คุณอาจจะต้องลดปริมาณของเงินที่แบ่งเก็บลง หรืออาจจะต้องปรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลงเพื่อเงินเก็บในจำนวนที่ต้องการ นอกจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว การแบ่งเก็บอย่างน้อย 10-20% จากรายได้ หลังจากเราได้เงินเดือนหรือมีรายได้จากช่องทางอื่นเข้ามา สิ่งแรกที่ควรทำก็คือการหักเงินไปเก็บ 10-20% ของรายได้ในช่วงเดือนนั้นทันที เนื่องจากการรอเก็บจากเงินที่เหลืออยู่ในภายหลังอาจจะไม่เหลือเงินเก็บเลยก็ได้ โดยวิธีการเก็บเงินไม่ควรเก็บไว้กับบัญชีปกติที่คุณใช้อยู่ คุณควรมีบัญชีเงินฝากแยกเก็บโดยเฉพาะ ซึ่งควรเป็นบัญชีเงินฝากประจำ จะเป็นการช่วยหักห้ามใจในการใช้เงินในส่วนที่ต้องการเก็บไปจนหมดนะคะ เช่น ถ้าคุณมีรายรับต่อเดือน 30,000 บาท ให้หักไปเข้าบัญชีเงินออม 20% ซึ่งอยู่ที่ 6,000 บาท จะเหลือเงิน 24,000 บาทในการใช้สอยในเดือนนั้นๆนะคะ สำหรับการออมเงินฝากประจำทุกเดือน เดือนละ 6,000 บาทนี้ เมื่อครบ 1 ปี คุณจะไม่ได้รับเพียงแค่ 72,000 บาทเท่านั้น แต่จะมีดอกเบี้ยเงินฝากเพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งจำนวนดอกเบี้ยนั้นจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะคะ แล้วก็การทำงบรายจ่ายประจำเดือน นอกจากจะเก็บเงินออมทั่วไปแล้ว หากจะเก็บออมให้ยั่งยืนได้จริง เราจะต้องควบคุมรายจ่ายด้วย ซึ่งทำได้โดยการตั้งงบประมาณค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือน วิธีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำเดือนนั้นจะต้องต่อยอดจากการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพราะบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณรู้ว่า ในแต่ละเดือนคุณมีรายรับเท่าไรและมีรายจ่ายทางใดบ้าง และแน่นอนว่าให้คุณตั้งงบประมาณในการออมไว้ก่อน รายจ่ายอื่นๆตามเป้าหมายหรือเพียง 10-20% ก็ได้ จากนั้นเงินที่เหลือจึงค่อยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น รายได้ 20,000 บาท แบ่งออม 20% หรือ 4,000 บาท เหลือเงิน 16,000 บาท จึงค่อยแบ่งเป็นค่าเช่าบ้าน 5,000 บาท ค่าอาหาร 5,000 บาท ค่าเดินทาง 1,500 บาท ค่าโทรศัพท์ 500 บาท และอื่นๆ อีก 4,000 บาท เป็นต้นนะคะ สรุปได้ว่าสำหรับคนที่ออมเงินไม่อยู่ หรือใครที่กำลังมองหาวิธีการออมเงินอยู่ มาเริ่มต้นได้ด้วยการสร้างวินัยการออมให้กับตัวเองนะคะ ด้วยการตั้งเป้าหมายการออมและตั้งใจทำอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณเกิดความเคยชินไปกับการออมเงินด้วยตัวเอง และออมให้ยั่งยืนด้วยการแบ่งออมก่อนใช้และควบคุมรายจ่าย ด้วยการตั้งงบประมาณรายเดือน คุณก็สามารถบรรลุเป้าหมายการออมได้แน่นอนค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอรไพลินชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ